อันนี้จะเป็นหอมอีกสวนหนึ่งพี่น้อง ช่วงหน้านี้มันเป็นหน้าแบบเพิ่นออกดอกนะคะ หอมบั่วเลยนี่เพิ่นจะออกดอกปีละเทื่อเด้อค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนก็ถามว่ามีมีออกบ่ก็มีออกแหน่อยู่พี่น้อง แต่ว่าจะสู้ออกสู่หน้าหนาวบ่ได้เพราะว่าหน้าหนาวนี่เพิ่นจะออกออกดอก จะหลายกว่าหน้าร้อนหน้าร้อนก็มีออกแบบประปรายบ่หลายพี่น้อง อันนี้ก็ถอนไปแล้วแปลงหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลืออยู่อยู่อยู่สามแปลง เดี๋ยวจะให้เราลงลงให้เบิดเลยนะคะ แนวนี้ แถวนี้จะให้เราลงเป็นหอมบั่วเลยให้เบิดเลย เนี่ยเราปลูกหลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็คือเราปลูกลงดิน แต่ว่าดินเรานี่เหนียวเหนียวพี่น้อง ถอนนี่หัวด้วนทวนๆเลย